โอ้ยนี่ก็ถือว่าดกแล้วมันก็ออกทุกยอดนี่ดูดิครับท่านผู้ชมนี่
ใช่ครับ ถือว่าสวยผม
โอ้โห
พอใจนะพี่ออกเข้านี้
วันนี้เรามาอัปเดตครับอยู่จังหวัดตราดส่วนน้องเด่นนะครับ
ใช่
เมื่อปีที่แล้วเราก็มาแต่ว่ามาล่าไปนิดนึงน้องเด่นเก็บแทบจะหมดแล้วน้องเด่นเดี๋ยวเราไปอัปเดตในส่วนน้องเด่นกันดีกว่า
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับได้เลยครับผม
ไปครับนี่ครับดูมังคุดนะนี่ครับ
ครับ อันนี้เป็นรุ่นๆครับเพราะว่ามันมีหลายต้นก็หลายรุ่นครับ
เรียวๆเลยนะครับ ดู ท่านผู้ชมดูครับ เห็นไหมครับว่า ออกเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ทุกต้น พอส่วนน้องกว้างมากประมาณ 50ไร่
แต่ของผมมันนั้นใช้ต่อเนื่องเพราะฉีดตั้งแต่ คือตั้งแต่เก็บผลผลิตเสร็จผมก็ฉีดเลยครับ ฉีดแล้วก็คือพอ อากาศแรงปุ๊บผมก็ให้น้ำตามปกติเลย
โอเค
ใช่ครับตามที่พี่แนะนำครับ
ต้นเล็กต้นน้อยออกหมดนะนี่มังคุด
ใช่ครับตัวเล็กตัวน้อยออกหมดแล้วแต่ปีนี้ดีนะครับเพราะว่าลูกเขาอยู่ด้านในอะ สังเกตได้ง่ายครับเนี่ย
นี่
ลูกเขาอยู่ด้านในครับ
ว้าบเลยสวยมาก
ใช่ครับ
ผิวสวย
ใช่ครับ
นะครับ
ตอนนี้ยังห่างๆมีด้านในจะดกกว่าอันนี้อะ อันนี้ที่ผมฉีดต่อเนื่องมาก็คือใช้มาอย่างเดียวเลยคือลูกเขาจะอยู่ด้านในครับเพราะว่า
ลูกก็แบบเหมือนจะซ่อนนะซ่อนแบบ
ใช่ครับซ่อนครับถ้ามองจากด้านนอกเราจะไม่เห็นเลยครับว่า
สวยมาก
คืออยู่ด้านในแล้ว
สุดยอด นี่ก็คือแบบว่าถ้าลูกอยู่ใต้ใบอย่างเงี้ยถือว่า
ใช่ครับ
ดีครับมันจะซ่อนลูกสวยหมดนี่
สวยสวยเลยครับ
ผิวโคตรดีครับ ยังไม่ได้เก็บนะครับถ้าเก็บแล้วนี่จะแบบ
ใช่ครับ
เราก็จะเหมือนปีที่แล้วไม่ทันเนี่ยนะ
ใช่
ถือว่าดกมากๆนะครับท่านผู้ชมนี่ดกเลยวันนี้โคตรสวยอ่ะเนี่ย
นี่เว้ย
ดูผิวดิ
เดี๋ยว
โคตรสวยอ่ะดวงดาวนี่แบบว่าไม่มีที่เตี่ย
ลู กนี้น่าจะใกล้สุกแล้ว ลูกคือว่าผลผลิตสวย มีทางนู้นดกกว่านี้นะพี่มีดกกว่าตรงนี้
โอ้ยนี่ก็ถือว่าดกแล้วมันก็ออกทุกยอดนี่ดูดิครับท่านผู้ชมนี่
ใช่ครับ ถือว่าสวยผม
โอ้โห
พอใจนะพี่ออกเข้านี้
มังคุดที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรขั้นเทพเนี่ยครับ
ข้อจะสั้นนะพี่
ข้อมันจะสั้นใช่ไหมมาเนี่ยห้องน้องเนี่ยนี่ปีนี้รอบปีที่แล้วออกตรงนี้แล้วพอนี่ปิ้นออกมาปุ๊บนี่ปีคือปีนี้นะครับดูนะนี่
ใช่ อันนี้ผมเชื่อจริงนะ ใช่ เนี่ยที่ผมใช้มา
เนี่ยครับเนี่ยดูตรงลูกใหญ่ก็ได้ว่าข้อมันสั้นอันนี้โคตรสั้นอ่ะ
ใช่ สั้นนะนิดเดียวเองพี่
นี่ ออกมาปุ๊บนี่เห็นไหม
ประมาณ <laughs> นิดเดียว
นะดูลูกนะตอนนี้ลูกนี่ใหญ่แล้วนะนี่
ใช่ครับ
นะครับลูกใหญ่แล้วดาวนะครับจะใหญ่ไม่ใหญ่นับดาวได้1 2 3 4 5 6 6ดาว
ปีนี้ถือว่าสมบูรณ์กว่าปีที่แล้วครับ
หูเขียวนะครับ
เพราะว่าปีนี้ใช้แต่เริ่มแรกเลย
ก็ คือข้อมันสั้นทุกอันนี่ก็
ทุกอันครับผมสังเกตเลยเนี่ยมัน
นี่ครับ
ออกมานิดนึงก็เป็นลูก
เนี่ย สั้นหมด
สั้นหมดแล้ว
ยังก็จับเบอร์ไว้เลยใช่ไหมครับเนี่ยถ้ารุ่นนี้ก็ออกมาเหมือนกัน
แล้วสังเกตนะครับคือเป็นอย่างเดียวทุกต้นครับไม่ได้เป็นแค่ว่าต้นสองต้นนะ
พอเราทำปุ๊บเนี่ยจะต้องมีคนถามน้องเด่นว่าเอ๊ะใช้น้ำทำดอก นะครับรดน้ำทำดอกมังคุดเขามีความคิดเห็นยังไงคนแถวนี้เวลาเห็นเราทำ
ก็เขาก็ ว่ามันจะได้ไหมทำไมไม่กักน้ำก่อนนะทำไมไม่กักน้ำให้มันโศกก่อนนะ
แล้วน้องเด่นตอบเขาว่าไง
ผมก็ว่าใช้ตามคำแนะนำที่เกษตรขั้นเทพแนะนำมาครับ
แล้วเราก็ทำแบบนี้
ใช่ครับทำแบบนี้ครับคือรดน้ำอย่างต่อเนื่องมาตลอดครับถึงฤดูกาลแล้งก็รดน้ำทำดอกมาตลอดครับแล้วก็พอเวลาถึงอากาศส่งก็ออกเลยครับ
ครับ นะครับก็อยากให้พี่น้องแต่ก่อนได้เห็นเลยว่าการใช้น้ำทำดอกตอนนี้น้องเด่นได้สัมผัสเองมา4
ครับ
ปีการใช้น้ำทำดอกกับการที่เราทำแบบดั้งเดิม
ครับ
นะครับมันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันเยอะเลยครับเพราะว่าใช้น้ำทำดอกคือ ใบเขาจะสมบูรณ์แล้วก็กิ่งก้านเขาจะแข็งแรงดีครับแล้วก็จะส่งลูกส่งอะไรได้ดีครับ ถ้าเกิด
ก็คือส่งลูกก็คือ
ใช่ครับ
การที่มันยืดลูก
การ ยืดลูกยืดดอกออกมาได้ดีครับใช่ครับอีแค่เขาจะออกมาได้สมบูรณ์ดีครับ
ยืดดอกออกมานะครับ ลูกมันยืดเร็วกว่าเดิม
ยืดเร็วกว่าเดิมครับ
ครับ
ยันข้างล่างนะก็คืออันนี้ก็คือรดน้ำอย่างต่อเนื่องนะที่ผมใช้มา
เนี่ยครับ นี่ครับให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่า
ผมก็เพิ่งมาเดินดูเหมือนกันครับวันนี้
เนี่ยผิวสวยมาก
ใช่ครับ
นี่ครับ ท่านผู้ชมนี่ห้องน้องนี่แบบผิวสวยมาก
ผิวสวยครับเพราะว่าไก่แล้วครับ
ๆนี่ครับมีหมดเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับว่า
หลายรุ่นคะรุ่นกันเนี่ย
ไล่รุ่นขารุ่นกัน
ครับ ไม่ได้กวาดโคนด้วยครับ
ไม่ต้องมาเหนื่อยน้องไม่ต้องมาเหนื่อย
โคนก็ยังไม่ได้กวาดเลยครับปีนี้ฉีด ก็คือเนี่ยอย่างที่อื่นเขาต้องกวาดทำความสะอาดกันแต่ผมไม่ได้ทำเลย
ไม่มีการกวาดเลยนะครับ
ใช่ครับ ดินจะชื้นตลอดมีความชื้นตลอดครับผมจะไม่ปล่อยให้ดินแห้งไปกว่านี้แล้วคือให้
นี่นะครับ
อมความชื้นไว้ตลอดเนี่ย
ทำมา4 ปีนะครับมีความเข้าใจอย่างท่องแท้ในการใช้น้ำทำดอกก็ถือว่าน้องประสบความสำเร็จนะครับ4
ใช่ครับ ครับ
ปีนี้ประสบความสำเร็จทุกปีก็ถือว่าขั้นเทพแล้วเนาะ
ใช่ครับ
นี่ครับเห็นไหมครับว่าท่านผู้ชมถ้าใครอยากประสบความสำเร็จง่ายๆแบบนี้น้องเด่นต้องทำยังไง
ก็ฉีดแล้วก็รดน้ำทำดอกครับ
นี่นะครับรดน้ำทำดอกนะครับอ้าวนะครับฝาก
ใช่ครับรดน้ำต่อเนื่องครับผม
รดน้ำต่อเนื่องนะไม่ใช่รดน้ำเฉพาะตอนทำดอกก็คือตอนที่ตั้งแต่นะครับ
ใช่ครับ ตั้งแต่เก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วก็เริ่มรดได้เลยครับ
เริ่มรดแล้วก็เริ่มใช้ได้เลย
ใช่ครับ รดเสร็จแล้วก็ฉีดครับ
นี่เริ่ม
ฉีดตามคำแนะนำเลยครับผม
แนวทางในการใช้น้ำทำดอกนะครับทำได้จริง
ครับ
ใบอ่อนออกดอกได้ไม่ต้องกังวลใจว่ารดน้ำไปแล้วกลัวใบอ่อนจะขึ้นไม่ต้องกลัว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ
มีน้ำเท่าไหร่ลดไปเลยเนาะ
ใช่ครับขอให้ระบบน้ำดีก็พอครับ
นะครับ วันนี้เกษตรขั้นเทพจ้างมาพูดไหม
ไม่ครับไม่ได้จ้างเลยครับ
บางท่านบอกว่าเกษตรขั้นเทพจ้างนามาดูเปล่าไม่ได้จ้าง
ไม่มีครับ
นะครับ
เพราะมาสดๆตลอดนะ
สดๆกันตลอดเอาละครับฝากกันไว้นะครับกับผลิตภัณฑ์ของเกษตรขั้นเทพ
ครับผม
ใครอยากประสบความสำเร็จง่ายๆอย่างน้องเด่นนะครับก็ลองเปิดใจ
ครับผม ก็ใช้ตามคำแนะนำครับรดน้ำทำดอกครับ
นะครับ
อย่างที่พี่เขาบอกครับ
โอเคครับขอบคุณมากๆครับ
ครับครับ